SUV ห้า ที่นั่งขนาดใหญ่ ซึ่งตอนนี้ราคา สามแสน กว่าบาทเท่านั้นเองครับ สีนะครับมีการขัดให้ใหม่ทำให้ใหม่กันหมดนะครับ ไฟขัดให้ใหม่เรียบร้อย คาสปาหน้าห้องเครื่อง คาสปาช่วงล่าง คาสปาภายในให้เรียบร้อยหมดแล้วนะ ซึ่งตัวนี้เป็นโฉม Gen สี่ นะครับ เป็นตัว CR-V เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว E แล้วเป็นตัว โฟร์ ดับเบิลยู ได้ด้วย ซึ่งราคา สามแสน กว่าบาทคุณพี่ตัดสินใจด่วนเลยนะ ดูรถต้องดูที่ด้านนอกแล้วก็ด้านในนะครับ ดูให้ครบองค์ประกอบก่อนตัดสินใจนะ ต้องดูให้หมดนะครับ ผมรีวิวให้หมดนะ อ่ะนี่กุญแจเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นกุญแจไขนะครับ ตัวนี้มี Econ Mode ให้ด้วยนะ แต่ว่ามันประหยัดน้ำมัน ไม่ได้มากเหมือนกับเท่าเราเหยียบนะครับ อ่ะดูพวงมาลัยก่อนเลย นี่ครับ ปี สองพันสิบสาม ก่อนครับ เป็นไง จะบอกว่ามันสวยโคตรๆนะครับ แต่คันนี้เรียกมาอยู่ สองแสนห้าหมื่น ไมล์แท้นะครับ ไม่มีกับกอไมล์บอกเลย รีวิวแบบจริงจังเลยนะครับ มาดูหน้าจอครับ ไม่มีขีดข่วนนะ แล้วดูเครื่องเล่นครับ เห็นไหม อันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับ ไม่มีถลอกเลย อ่า นี่คือรีวิวแบบตรงๆนะครับ เห็นไหม ทุกอย่างนะครับ องค์ประกอบทุกอย่างไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ แล้วก็ไม่มีถลอกนะ ราคา สามแสน กว่า เกียร์ครับ ออโต้ครับ เห็นไหม อุปกรณ์ต่างๆนะ นี่ เปิดได้แบบปกติเลยนะครับ ไม่มีแบบเสื่อมสภาพใดๆทั้งสิ้น เรื่องของเบาะครับ เป็นปรับไฟฟ้าครับ นี่ที่ผมนั่งอยู่ เห็นไหม ในราคา สามแสน กว่าคุณพี่ ผ่อนอยู่ต่อเดือนประมาณ หกพัน กว่าๆนะครับ หรือใครวางดาวหน่อยอาจจะเหลือประมาณ ห้าพัน กว่าๆนะ เอส ยู วี นะ อเนกประสงค์นะครับ มาดูพื้นที่เก็บของกันนิดนึงสำหรับคนที่แบบว่าชอบแบบเดินทางต่างจังหวัดในแบบช่วงเทศกาลนะครับ ตัวขับสี่นะลุยได้นะครับ ขึ้นเหนือลุยป่าลุยเขา เอาพอประมาณนะ มันก็ไปได้นะครับ เป็นตัว โฟร์ ดับเบิลยู Drive นะ นี่ครับ ด้านหลังนะ เป็นพื้นที่ ห้า ที่นั่งเห็นไหมครับ เก็บของเข้าไปสิเนี่ย เก็บเข้าไปเลย จักรยงจักรยานพับอะไรอย่างเงี้ย เก็บเข้าไป นะสำหรับคนที่ชอบเดินทาง ของฟงของฝากเก็บได้หมดนะ แต่ว่าอย่าลืมเหลือเงินผ่อนรถด้วยนะครับ วางดาวแสนหนึ่งอ่ะจะอยู่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆ ผ่อนนะครับ อ่าวางดาวแสนหนึ่งอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะ ผมพูดจริงจังนะครับ แล้วก็ราคาคันนี้นะอยู่ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน ครับ ตัวนี้จัดให้เลยนะครับ รับประกันเครื่องยนต์สูงสุด สิบ ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ สามสิบหก รายการเรื่องของเครื่องยนต์ สามสิบสาม รายการเรื่องของชุดเกียร์นะ ฟรีช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกด้วยนะครับ ก่อนส่งมอบรถเราจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรอง แล้วก็ลูกยางปัดน้ำฝนต่างๆ ที่มันเสื่อมสภาพเราเปลี่ยนให้หมดเลย อย่าลืมทักมาครับ